เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มนะครับ จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้กลางก็ต้องรอ เผลอๆจะเจอกลางปลอมด้วยนะครับ ปัญหานี้จะหมดไปก็คือ safezone.co นั่นเองนะครับ แพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ที่มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow นะครับ ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อได้ยืนยันได้รับสินค้าแล้ว ง่ายๆ ไม่เกิน 5 นาทีเท่านั้นสำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword of Justice นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีหากล่องนะ รวมทุกอย่างเลยที่เป็นกล่องที่เป็นรหัส อันนี้คนถามมาเยอะจริงๆ ประมาณ100กว่าคอมเมนต์ครับ พี่บีครับ โอ้โห กล่องนี้ใส่อะไร คือหมีเคยทำคลิปไปแล้ว แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้รวมกันนะ ถูกปะ อันนี้ขออนุญาตเอาเป็นแค่กล่องรหัสอย่างเดียวเลยดีกว่า จะได้เพียวๆไปเลยนะครับ อันนี้มีหา อันนี้จากประสบการณ์ที่หมีเปิดเองนะ ก็มีเจออยู่แค่นี้หมีไม่แน่ใจมีมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าที่เล่นตอนนี้เจอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไม่รีรอเลยละกัน เอามากล่องแรกเลยครับ นี่ กล่องนี้ใช้รหัส 888 นะครับ เดี๋ยวหมีพิมพ์รหัสให้ด้วยเนาะ ต่อไปในส่วนถ้ำหิมะนะครับ ถ้ำหิมะรูปแรกเป็น 392 ส่วนอีกรูปหนึ่งคือ 302 เอาเรียกว่ารูปซ้ายกับรูปขวาแล้วกัน รูปซ้าย 392 รูปขวา 302 ถ้าใส่ไม่ได้ให้สลับรหัสกัน ประมาณนี้ มีก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่า มันผ่านไปตั้งแต่ 2-3 วันแรกแล้วว่าจำไม่ได้ โอเคนะครับ จบไปในส่วน 3 ปริศนาใส่กล่องปริศนาฟ้าแลบ ต่อไปเป็นในส่วนตรงนี้ท่าเรือเลยครับ ในตรงนี้คนติดเยอะก็คือ 633 นะครับ ต่อไปตรงกล่องเรือ ตรงจริงๆตรงกล่องเรือมันเยอะมากนะเพื่อนๆ รูปนี้ก็คือ 143 นั่นเองนะครับ ถัดต่อไปเลยเอากล่อง เอาบ้านเรืออีกแล้ว รูปนี้เลยครับ รูปนี้คือ 633 นั่นเองนะครับ หมีไม่แน่ใจว่ามันอันเดียวกับข้างบนหรือเปล่าวะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเพื่อนๆเห็นมุมไกลมันก็ดีอะ ต่อไปอีกกล่องนึงนะครับ ที่มันจะอยู่ในหินเลยอันเนี้ยนะ ไม่ได้ในหิมะนะครับ ก็คือ 633 เหมือนกันนะครับ ถ้าไหนไม่ใช่บอกหมีได้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนรหัสให้ เดี๋ยวพิมพ์เปลี่ยนให้สำหรับผู้เล่นที่ เขาเรียกว่าไงนะ เพิ่งมาเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพิ่งจะมาเริ่มเล่นนะครับ ขอแถม quest นี้หน่อยแล้วกันนี่ มันจะมีกล่องอยู่เห็นปะ เราเข้าไม่ได้ครับ อันนี้ต้องใช้วิชานารูโตะนะครับ วิชาคาถาย่อตัวนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าให้เราไปด้านขวาจะมีของเล่นอยู่ครับ แล้วก็กดของเล่นตัวเราจะกลายเป็นเด็ก แล้วเขามุดเข้าไปเก็บ อันนี้แถมให้นะ ต่อไปที่นี่นะครับ ที่บ้านตรงนี้เลยก็คือ651นะครับ เผื่อเอาเป็นว่าใครเดินไปเจอกล่องไหนก็ลองเปิดดูแล้วกันนะครับ หมีช่วยได้แค่นี้แหละเต็มที่แล้ว เพราะว่า หมีผ่านแล้วก็จริงแต่หมีจำจุดไม่ได้ครับพูดตรงๆเลยบางจุดมันก็จำพิกัดไม่ได้นะครับ เมืองฉือโชดีกว่ามาเมืองฉือโชนี่มี3รหัสเลยครับนี่ ต่อไปในส่วนเมืองฉือโชนะครับ จะมีในส่วน3รหัสเลยก็คือ1338957รหัสคือ365กล่อง2ท่าเรือคือ1431 1108นะครับ รหัสก็คือ143อ่ะกล่องสุดท้ายลงเตรียมครับ1176965รหัสคือ888เอ๊ะรู้สึกหมีใส่888ไปแล้วมั้งหมียังไม่ได้ใส่อีก2กล่องเดี๋ยวหมีวิ่งไปให้ดูดีกว่า รู้สึกว่า2กล่องนี้หมียังไม่ได้เก็บมั้ง1 3 3 8อ่ะ ช่วยเต็มที่แล้วหมีช่วยเต็มที่แล้วช่วยเท่าที่หมีทำได้แล้วอะ อ้าว ไอ้อัจฉริยะอีกแล้วไอ้ถามตอบอีกแล้วไปครับ มันอยู่ข้างหน้าเองนี่หว่า เนี่ยอยู่แค่ตรงนี้เองนี่หว่า โอ้โหใครมันเอากล่องมาซ่อนเลน นี่ครับกล่องอยู่ตรงนี้เลยครับ รหัสที่ว่าก็คือ365นั่นเองนะครับเวลาเลข3เห็นไหมมันจะเป็นเลขจีนครับเนี่ยต้องเป็น3ตัวเห็นไหม แล้วนี่เลข6ก็ต้องเป็น6อันครับ อันนี้ก็5โบเชโอ้โห สุดยอดจริงๆเลย อ่ะสุดท้ายนะครับอ่ะถ้าเกิดสมมติเราเปิดกล่องคนอยู่แถวเราไปเขาก็จะได้ไปด้วยนะ ต่อไปสุดท้ายกล่องเตรียมมีเปิดแล้วดีกว่าสุดท้ายละกล่อง2ท่าเรือ1431มีรวมให้หมดแล้วครับช่วยได้ก็ดี1108ผมหมีเข้าใจหรอกมันไม่มีใครมานั่งว่างมานั่งถอดอ๋ออยู่นู้นเลยเหรอ ไม่มีใครมานั่งว่างถอดรหัสหรอก <laughs> พูดจริงๆมันไม่ตั้งถอดรหัส3ชั่วโมงนี้ก็ไม่ไหวนะเว้ยชิบหายเรามาเล่นเกมใช่ไหมเราไม่ได้แบบ มาเครียดอ่ะแบบคนทำงานอย่างเงี้ย ผมหมีทำงานหลายอย่างมากครับหมีไม่สามารถมาเพิ่มความเครียดกับเกมได้นะเอาจริงๆอ่ะ อ้าวนี่ครับนี่แหละไอ้กล่องเรือนั่นแหละที่คนถาม งับเข้าให้กระโดดตีลังกาพุ่งชนเข้าไป143ครับเดี๋ยวดูซิรหัสใช้ได้ไหม143โป๊เชะที่สุดเลยเรียบร้อยครับใช้ได้ชัวร์ อ่ะก็จบแค่นี้นะครับอันนี้มีรวมทุกอย่างที่เป็นรหัสกล่องแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆในนี้ไม่มีก็บอกได้เดี๋ยวจะไปหาเพิ่มให้เอาไปเวอร์ชัน2เอาไปว่าอันนี้เวอร์ชัน1ไปก่อนแล้วกันอ่ะโอเคครับขอให้คุณผ่านกล่องกันทุกคน